มาถึงช่วงพิสูจน์ความเชื่อ ผมว่าหลายคนนะครับเคยสังเกตรูปปั้นยักษ์สูงใหญ่ ที่ตั้งตระหง่านอยู่หน้าโบสถ์แล้วก็ประตูทางเข้าวัดหลายๆแห่ง ซึ่งเชื่อต่อกันมาว่า รูปปั้นยักษ์นี้นะครับจะคอยคุ้มครองปกป้องพุทธศาสนาให้รอดพ้นจากมารร้าย นอกจากจะดูแลคุ้มครองวัดแล้ว ก็ยังมีความเชื่อสืบต่อกันมาอีกว่า มียักษ์ตนหนึ่งชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณที่เปรียบเสมือนเป็นเทพแห่งอสูร เป็นตัวแทนของความมั่งคั่งร่ำรวย เป็นอธิบดีของปีศาจ ถ้าใครมีไว้บูชาและครอบครอง ก็จะปกปักรักษาให้รอดพ้นจากทูตผี และดลบันดาลโชคลาภวาสนา เราไปพิสูจน์ความเชื่อพร้อมกันครับ
สนับสนุนโดย AIS Isuzu
วิปัสสิสนมาตุจาคุมันตาสสิริมโตสิกิสปินามาตุสัพพ
ยักษ์ตนใหญ่ ในตาดุ ผิวกายสีเขียว สองมือถือกระบองค้ำยันกับพื้นดูน่าเกรงขาม ยืนตระหง่านหน้าพระอุโบสถหรือวิหารที่เก็บสมบัติล้ำค่าของวัด เสมือนผู้คอยคุ้มครองพุทธศาสนา นี่คือเทพแห่งอสูรในนามว่าท้าวเวสสุวรรณ ตามตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมาว่า ท้าวเวสสุวรรณ หรืออีกพระนามว่าท้าวกุเวร เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ที่ปกป้องรักษาโลกมนุษย์
เป็นยักษ์ที่มี ความทิฏฐิ ต่อพระพุทธเจ้ามาก เป็นยักษ์กินคนน่ะ ละลานกินคนมาทั่วไปแต่พระพุทธเจ้าทรง ปรารถนาว่าถ้าหากว่า ยักษ์ตนเนี้ย ถ้าหากจะกินคนก็สร้างกรรม สร้างวจีกรรมสร้างกรรมมันไม่รู้จักสิ้น พระองค์ก็ทรงทรมานรู้จักคำว่าบุญคุณโทษเป็นยังไง นั่นถึงจะ ยอมต่อพระพุทธเจ้าของเรา ได้ภาวนาไว้ว่า แต่หากว่า เขาจะอยู่ที่ใดก็แล้วแต่ เขาจะบำรุงพระพุทธศาสนาดูแลพระพุทธศาสนา เพราะว่าพุทธศาสนาเนี่ยจะเกิดณที่ใดทิศใดเขาจะคุ้มครอง
รูปปั้นยักษ์ตนนี้ตั้งตระหง่านอยู่หน้าโบสถ์โบราณวัดคงคาจังหวัดนนทบุรี ในมุมหนึ่งยืนยันถึงตำนาน แต่เมื่อได้ฟังถึงที่มาเจ้าอาวาสวัดคงคาเล่าว่าการสร้างรูปรอยนี้มาจากนิมิตฝันถึงสองครั้งสองครา ว่ามียักษ์มาขออาศัยและจะคอยดูแลปกป้องทำวัด ยิ่งตอกย้ำความเชื่อในเรื่องเล่าความสัมพันธ์ของยักษ์กับพุทธศาสนา ภาพของอธิบดีแห่งอสูรผู้น่าเกรงขาม ไม่ได้มีนัยยะความเชื่อในฐานะผู้พิทักษ์รักษาเท่านั้น ท้าวเวสสุวรรณมีอีกชื่อว่าท้าวธนบดีที่หมายถึงผู้เป็นใหญ่ในทรัพย์ ตามตำนานเมื่อครั้งอดีตชาติที่เคยเกิดเป็นพราหมณ์ ทำมาค้าขายจนร่ำรวยและบริจาคเงินทองแก่ผู้ยากไร้ เมื่อเกิดใหม่อีกชาติภพ จึงได้รับพรจากพระพรหม ให้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติเงินทอง
ท้าวเวสสุวรรณเปรียบเสมือนเทพผู้พิทักษ์รักษาพุทธศาสนา แต่อีกในหนึ่งเปรียบเสมือนเทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ใครที่ได้เคารพบูชาจะนำมาซึ่งความเจริญ ทำให้ทุกครั้งที่มีพิธีพุทธาภิเษกสาธุชนจะหลั่งไหลเข้าร่วมพิธีอย่างไม่ขาดสาย
ความเชื่อศรัทธาในฐานะเจ้าแห่งอสูร และเทพแห่งทรัพย์สินเงินทอง ทำให้วันนี้หลายวัดได้สร้างวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณขึ้น เพื่อให้ประชาชนไว้บูชายึดเหนี่ยวจิตใจ
ยันจริเท วิมา เน
พิธีพุทธาภิเษกยืนยันถึงความศรัทธาในอธิบดีแห่งยักษ์ได้เป็นอย่างดี หลายคนที่เช่าบูชา อธิษฐานขอพรที่หวัง ดลบันดาลให้ได้นำมาซึ่งโชคลาภวาสนา ให้เทพอสูรช่วยปกป้องรักษา ขณะที่รองเจ้าอาวาสวัดศรีสโมสร หนึ่งในวัดที่จะสร้างรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณบอกว่า ศรัทธาที่ตั้งมั่นนำมาซึ่งความสำเร็จของหลายต่อหลายคน
ถ้าบูชาท่านแล้วศรัทธาท่านแล้ว มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาเนาะ มีเขาเรียกว่ามหาเทพแห่งความสำเร็จ
นอกจากความเชื่อว่าจะเพิ่มทรัพย์เพิ่มโชคแล้ว ในฐานะเจ้าแห่งอสูร ทำให้เชื่อกันว่าท้าวเวสสุวรรณจะคอยคุ้มครองป้องกันภูตผีปีศาจไม่ให้กลายกล้ำ ป้องกันภัยอันตรายไม่ให้เกิดขึ้นกับผู้บูชาอีกด้วย
เด็กมันบริสุทธิ์กว่าเขาก็จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไร พ่อแม่ต่างๆก็จะเอาพยัญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยมาปกป้อง คุ้มครองเด็ก
ไปงานกันกินคาราโอเกะกันบ้านเพื่อนนะคะกลับประมาณตี 2ไม่มีใครอยู่บ้านเลยแล้ว
ครับท่านที่มาแล้วก็จับจองนะครับพิธีจะเริ่มเข้านะเริ่มทำพิธีก็ประมาณ 16 นาฬิกานะครับ
ลูกน้องเขมรนะคะ อยู่ข้างบ้านเขาเห็นหมาเห่าเขาก็ออกมาดูแล้วเขาเห็นว่า ที่บ้านนะคะ
ต้นๆนะครับช่วงนี้ก็พี่น้องสาธุชนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆมาแจ้งความจำนง
กลางบ้านแบบว่ามีคนร่างใหญ่เดินไปเดินมาเขาก็คิดว่าเป็นแฟนหนูอะค่ะ แล้วเขาก็มาถามเช้าเขาก็มาถาม
นะเป็นเจ้าภาพ ซื้อทองแท่งนะบริจาคทองแท่งบ้าง
แฟนหนูเขาก็กลัวว่าลูกน้องคนนั้นจะตกใจเขาก็เลยบอกว่าใช่แต่จริงๆนะไม่ใช่เพราะว่าไม่มีใครอยู่เลย
นะคนละเล็กคนละน้อย รุ่นจิ๋ว 300 บาท รุ่นเล็กก็
ลูกน้องบอกว่าเป็นชายร่างใหญ่
600 บาท รุ่นกลาง
เดินไปเดินมาเต็มบ้านเลยอะค่ะ
1,000 บาท
กุหลาบสีแดง9ดอก พร้อมด้วยคาถาเวสสะพุสะ ทุกวันพฤหัสบดี เป็นช่วงเวลาฤกษ์ดีที่เหมาะสมในการเริ่มต้นสักการะบูชาท้าวเวสสุวรรณ นอกเหนือจากความเชื่อและความศรัทธา หนึ่งคำสอนที่สอดแทรกอยู่ในเรื่องเล่าของเทพอสูร ที่เล่าสืบต่อกันมา มีอุบายย้ำชัดว่า ผู้ที่จะได้มาซึ่งลาภยศเงินทองอำนาจวาสนา ถ้าไม่ลงมือทำ ก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้
ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าเรื่องราวที่คุณผู้ชมได้ชมไปนั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ต้องใช้วิจารณญาณในการชมเพราะโชคลาภอำนาจวาสนาพระท่านบอกโยมว่า หากอยากได้อยากมี และไม่เริ่มต้นทำก็ไม่มีวันได้เห็นความสำเร็จ ช่วงหน้าพิสูจน์ชีวิตจริงผมได้ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณป้าชาวจังหวัดสุโขทัยที่ต้องแบกรับภาระดูแลลูกพิการตั้งแต่กำเนิดและสามีตาบอดที่ประสบอุบัติเหตุจนกลายเป็นอัมพาตตลอดชีวิต